เอาอะไรไป ได้ที่เปิดดูกล้องไม่ใครมาเอาเลย
ไม่รู้มันเดินมา ตอนเข้ามา ไม่รู้
เออ
แต่พอมาถึง
เหตุเกิดตอนไหนคะ
ประมาณ 10:45ค่ะ
วันไหน
21อะ
วันที่
เข้ามาแบบครั้งแรกหนูคิดว่าเป็นเพื่อนพี่เขาหนูเห็นแล้วครั้งนึงอะตอนที่เขายังไม่ได้หยิบโทรศัพท์หนูก็ไม่ได้พูดอะไร
อืม คือเข้ามาคือก็เปิดประตูเดินเข้าไปเลยว่ายังไง
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
หนูก็นั่งกินข้าวอยู่ในครัวค่ะ
นั่ง กินข้าวอยู่ในครัว
ใช่ก็เปิดเพลงเปิดหนังเสียงดังมากเลยนะ หนูนั่งอยู่ข้างในเขาก็เดินเข้ามาแล้วก็ เหมือนมองหาอยากมองหาอะไรหนูก็ว่าคิดเป็นเพื่อนกันไง
คิดว่าเป็นเพื่อนพวกพี่ๆเขาในบ้าน
หนูเลยไม่พูด ใช่ค่ะ หนูก็เลยเงียบพอหนูเห็นมองอีกรอบที่สองเขาหยิบโทรศัพท์พี่เขาหนูก็เลยว่าเฮ้ยทำอะไรอ่ะแล้วก็คิดในใจว่าเอ้า ทำไมเพื่อนพี่เขามาต้องหยิบโทรศัพท์แล้วคิดในใจว่า ทำไมเพื่อนพี่เขาแก่จัง
อายุประมาณเท่าไหร่ลูก
<laughs> ก็ประมาณ50 กว่าแล้วค่ะ
อืม
ตอนนั้นน้องทำอะไรอยู่
หนูนั่งกินข้าวอยู่ข้างในครัวค่ะ
แล้วได้คุยกับมันไหม
หนูพูดกับเขาเขาไม่พูดด้วยค่ะ
เราไปพูด
เขาก็มองหน้า
เขาว่าไง
หนูพูดว่าเฮ้ยทำอะไรอ่ะหนูวันนี้แล้วหนูก็พูดว่าใครอ่ะเขาก็ไม่ตอบหนูแล้วก็มองหน้าหนูพอหนูเดินเข้าไปแล้วเขาก็เดินเข้ามาหนูชี้หน้าหนูด้วย
อืม อืม
ทำหน้าใส่และทำท่าเหมือนไม่ให้หนูพูดค่ะ
อืมอืม
แล้วเขาก็ชี้หน้าหนูเดินเข้ามาหนูก็เลยเรียกพี่เขามันก็เลยถอยออกไป
อืม
มันหยิบอะไรไปบ้างมันหยิบอะไรไป
เขา หยิบโทรศัพท์ไปเครื่องนึงค่ะ
ตอนตกใจป่ะพอรู้ว่าคนร้าย
ตกใจคือหนูก็กลัวตัวสั่นเลยคิดว่าเขาจะมาทำร้ายหนู
แล้วโทรศัพท์ของใครคะ ที่หยิบไปอ่ะ
ของพี่โยก
ของที่ที่บ้านเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อยู่อย่างนี้ใช่ไหม
แต่ไม่ได้ล็อกแค่ปิดไว้อย่างนี้เฉยๆ
อ๋อปิดไว้อย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วมันทำไมเดินเข้าไปเลยมันเปิดเข้าไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะเปิดเข้าไป ค่ะ แต่ไม่ได้เห็นหนูหรอกหนูเดินหนูนั่งกินข้าวหลบเข้าไปข้างใน พี่เขาก็นอนตรงนี้ คือเขานอนกันทั้งหมดน่ะสี่ เขานอนทั้งหมดอ่ะ4 คนค่ะ
คือนอนเรียงหมดเลย4 คน
ใช่ค่ะแต่ตรงนี้อ่ะเขานอน3 คนแบบว่า เขานอนใกล้ชิดกันนะคะ
เรานั่งท่าตรงไหนครับ
อยู่ในครัวค่ะ
อยู่ในครัวก็เห็นมันเลยเดินเข้ามาเปิดประตูเดินเข้ามา แล้วโทรศัพท์ไว้ตรงไหน
หนูเห็นตอนเขาหาของอะค่ะ โทรศัพท์เขาก็วางไว้ใกล้ที่เขาที่นอนนั่นแหละ ครั้งแรกอะเขา หนูคิดว่าเขาเข้ามาเขาจะเอาหมดทุกเครื่องเลยแต่ว่าหนูเห็นก่อน มันเลยได้ไปแค่เครื่องเดียว มันชี้หน้าหนูทำหน้าแบบเหมือนว่าจะฆ่าหนูเลยหนูก็เลยเรียกพี่เขา หนูก็กลัว
มาคนเดียว
ใช่ค่ะ
มีอายุหน่อยนะ
เขาอะรู้สึกตัวก่อน ครั้งแรกตรงนี้มี2 เครื่องเขาว่าจะเดินเข้าไปเอาแต่พี่เขาขยับตัว แล้วมันก็เปลี่ยนมาเอาเครื่องของพี่เขา มันหยิบเอาแบบหน้าตาเฉยเลยนะ ครั้งแรกมันก็เห็นหนูมองมันอะ แต่มันไม่กลัวคิดว่าหนูเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคงทำอะไรไม่ได้
กล้าเนอะเข้ามาในบ้านเลยนะ
ใช่ค่ะ
เปิดประตูปิดประตูปึ๊บเข้าไปในของเลยของเลยนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นพวกเราก็นอนกันไม่รู้สึกไม่รู้เรื่องเลย
คนเลิกงาน
เป็นโทรศัพท์ของใครอะที่มันหยิบไปอะ
เนี่ยผม
อ้าวเหรอ มันเป็นโทรศัพท์ยี่ห้ออะไรนะ
โป้
ของเราเอง
ใช่ครับ
ได้หายไปใช่ไหมคือมันลืมระวังข้างๆหรือว่าไง
ชาร์จแบตวางไว้ข้างๆครับปกติเราจะวางไว้อย่างนั้นอยู่แล้ว
ตกใจปะขนาดนอนมันเดินเข้ามาในบ้าน
ตกใจแต่ว่าตอนแรกไม่ตกใจผมก็ตื่นนอนผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรพี่
เป็นโทรศัพท์ยี่ห้ออะไร
โป้ครับ
ซื้อมาราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้น4,000 กว่า ต้องใช้ครับผมว่าเป็นเครื่องใช้ประจำอยู่
ขนาดของอยู่ในบ้านแท้ๆมันเดินเข้ามานะ
ครับผม
เอเชียอะไรนะ เอเชีย
แล้วในบ้านอยู่กันกี่คนครับเนี่ย
วันนั้น
รวมๆว่า9 คนครับแต่ตอนก่อเหตุอยู่กันแค่8
แจ้งความยัง
จอดแบบเนี้ย
ครับแล้วเขาก็มาจอดข้างหน้าแล้วเขาก็เดินเข้ามา
ของมันรถอะไรมอเตอร์ไซค์
มอไซค์ครับ
จอดไว้ข้างหน้า
ครับ
แล้วก็เดินเข้ามา
ครับ
เรามีคลิปในกล้องของใช่เลยกล้องที่เราบันทึกไว้เนี่ย คลิปกล้องของเรา
กล้องหน้าบ้าน
ของเราอยู่ด้วยป่ะวันนั้นอ่ะ
ค่ะหนูเข้าห้องน้ำอยู่ดูกล้องพอดีเห็นน้องเขาคุยกับใครว่าใครอ่ะหนูก็เลยเปิดกล้องดูแต่ว่าลงมาไม่ทัน
ตกใจมาที่มัน เดินเข้า
ใช่
นะเดินเข้าไปเฉยเลยอ่ะ ดีไม่ทำร้ายเราไม่ถูกทำร้ายด้วยนะ
ใช่น้องเกือบอยู่ค่ะแต่ว่าเขาปลุกทันค่ะเขาก็เลยว่าเห็นขยับตัวกันเลยก็จะตื่นมาก็เลยวิ่งออกไปอยู่ในบ้าน
เนี่ยผู้ชายคนนี้เหรอ
ให้เขาอะที่ใน
คนนี้ป่ะคนนี้เหรอ
มีเดี๋ยวมีรูปเต็มอยู่ค่ะ
ถอดหมวกก่อนเข้าบ้านเลยพี่
ถอดหมวกก่อนเข้าบ้านด้วยเหรอ
ครับ
โอ้คือมันทำเหมือนเป็นบ้านตัวเองของมันเองเลยเดินเข้ามาเนี่ยใช่ไหม
ครับ มีมารยาทมากเลยพี่
โทรศัพท์พอคอนี่ สุดยอดเลยนะ